ความแบบเราจบแล้วใช่ไหมในระหว่างเทอม2เนี่ยอุ้มคือไม่ได้ออกไปเที่ยวหรือว่าไปไหนเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าเอองั้นก็มาฉลองหน่อยละกันนะคะ
เราจะทำการฆาตกรรมน้องหมีกันสงสารนะแต่เราต้องกินแกนะเว้ย เพราะว่าเราจ่ายตังค์แล้วเราต้องกินแก
แล้วก็เมื่อกี้คือนั่งแท็กซี่มาใช่ไหมแล้วลุงจะบ่นแบบว่าโกรธอะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็คือบ่นให้ฟังตลอดทั้งทาง
inner แรงมาก
inner แรงถึงขั้นที่ว่าแบบนั่งกับเดียแล้วขำแห้งคือเขาก็แบบคือเขาถามว่าเขาแบบอยากคุยกับเด็กไหมเขาอาจจะอยากคุยกับเด็กแต่ว่าเขาใส่เต็มไปหน่อยอ่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะชื่ออุ้มทีพีค่ะ ก็วันนี้นะคะ อุ้มก็คือจบม.3 แล้วนั่นเองค่ะ แต่ว่าการจบม.3 ของอุ้มเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะเงียบเหงามากเพราะเราไม่ได้ไปเรียนแบบ onsite เลยนะคะความแบบเราจบแล้วใช่ไหมในระหว่างเทอม2เนี่ยอุ้มคือไม่ได้ออกไปเที่ยวหรือว่าไปไหนเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าเอ้ย เราอยากจะไปฉลองกับเพื่อนนั่นเองค่ะไหนๆก็จบแล้วเนาะอาจจะไม่ได้เจอเพื่อนแล้วอะไรเงี้ยบางทีเพื่อนอาจจะย้ายไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยเนาะก็เลยคิดว่าเอองั้นก็มาฉลองหน่อยละกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยคือเราจะต้องออกไปเจอแบบทั้งแดดทั้งมลภาวะนะคะไหนจะแบบคนเยอะอีกเนี่ยเราอาจจะมีความไม่มั่นใจได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอุ้มจะขอกินตัวนี้ก่อนเลยค่ะเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผิวของเรา ตัวนี้เลย glutamax นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกลูต้าที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเลย แล้วก็ยอดขายอันดับหนึ่งในเซเว่นด้วยนะคะ ตัวนี้เขาขายมา 7 ปีแล้วนะคะ ซึ่งเห็นคนทานกันมาเยอะมาก จากที่เห็นรีวิวเลยเนี่ยหลายคนก็บอกนะคะ ว่าทานแล้วผิวก็จะดูเนียนกระจ่างใสแล้วก็ผิวดูผ่องด้วย ตัวนี้นะคะ ถ้าทานแล้วเนี่ยผิวก็จะดูขาวเนียนแล้วก็กระจ่างใสมากขึ้นนะคะ ใครที่ผิวหน้าดูแบบหมองคล้ำดูโทรมอะไรเงี้ยทานตัวนี้ไปเนี่ยก็จะดีขึ้นเลย อีกอย่างเลยเนี่ยใครที่เป็นคนมีปัญหาแบบเวลาแต่งหน้าเนี่ยรู้สึกว่าเครื่องสำอางไม่ค่อยติดเนี่ยสามารถทาตัวนี้ได้เลยนะคะเครื่องสำอางก็จะติดทนมากขึ้นค่ะเพราะเขาทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยเนียนมากขึ้น พอทานไปเรื่อยๆเนี่ยผิวเราก็จะค่อยๆดีขึ้น ผิวจะเนียนขึ้นใสขึ้นใช่ไหมแต่เวลาเราทำต่างๆเนี่ยเราก็จะมีความมั่นใจในตัวเรามากขึ้นด้วยนะคะเพราะผิวดีทุกอย่างก็จะดีตามไปด้วยนั่นเอง เวลาทานนะคะคือสามารถทานวันละเม็ดได้เลย หรือว่าถ้าอยากบูสต์ผิวเร็วๆเนี่ยก็สามารถทานวันละ2เม็ดได้นะคะ ในเม็ดเดียวเนี่ยก็คือเขาจะรวมวิตามินผิวสวยไว้ทั้งหมดเลยเขาจะมีสารสกัดจากมะเขือเทศ สารสกัดจากเม็ดองุ่น สารสกัดจาก acerola cherry แล้วก็ยังมี zinc แล้วก็ alpha lipoic นะคะที่จะช่วยในเรื่องแบบปัญหาของสิว คือทานตัวนี้เนี่ยจะได้ทั้งเรื่องผิวแล้วก็เรื่องสิวด้วยเลยเนาะ สิวก็จะยุบลงรอยก็จะค่อยๆหายไปแล้วผิวก็จะดูเนียนมากขึ้น เขาจะมีทั้งหมด 2 ขนาดนั่นเอง ซองเล็กนะคะ ราคา 99 บาทจะมี 7 แคปซูลค่ะ สามารถซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ ทุกสาขาเลย แล้วก็ซองใหญ่เนี่ยจะราคา 399 บาทนะคะ มีทั้งหมด 30 แคปซูลค่ะ สามารถซื้อได้ที่บูธแล้วก็วัตสันนะคะ ก็แนะนำให้ไปซื้อกันนะคะ เพราะว่าดีมากจริงๆ อยากให้แบบทุกคนลองดูเนาะ แล้วก็เดี๋ยวอุ้มจะไปเจอเพื่อนแล้วค่ะที่ BTS งั้นเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนึงค่ะ
ก็ตอนนี้ก็เจอเดียเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปสยามกันนั่นเอง ซึ่งลืมจ่ายค่าโทรศัพท์ แต่ว่าสับเกือบจะหากันไม่เจอแล้วนะคะยังดีที่เมมเบอร์ไว้ แต่ว่างั้นเดี๋ยวเรารอ BTS มาแล้วเดี๋ยวไปเจอกันทีนึงค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็ถึงที่สยามเรียบร้อยแล้วลงไปเทียนมาก็เดี๋ยวจะเดินดูเรื่อยๆก่อนว่าเราจะไปไหนกันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาบูธ photo กันก็คือไปถ่ายรูปก่อนเพราะว่าถ้าเราถ่ายช้ากว่านี้หน้าเราอาจจะเยิ้มได้เราก็ต้องควรถ่ายก่อนแต่ว่าคิวเยอะมากทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูคิวเยอะมากเลยพี่ๆทำไงดี ก็ตอนนี้นะคะเข้ามาแล้วก็ ตอนนี้คือเข้ามาแล้วเขาก็คือแบบให้ถ่ายเลยก็คือทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวจะอัดไปให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนึงค่ะ เย้ ก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำกันนะคะ ก่อนที่จะไปกินข้าวที่ MBK นั่นเอง ซึ่งร้านเนี้ยอุ้มก็คือแบบอยากไปตั้งนานแล้ว แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้ไปนะคะ เพราะว่าเราก็ได้เห็นร้านนี้มาสักพักแล้ว ก็คือมีคนหิวน้ำก็เลยพามากิน ตอนนี้เป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะไงรสชาติ เดี๋ยวบอกกันไม่ได้กินจ้าใจเย็น อร่อยไหม แต่คือร้านนี้มันอร่อยแบบอร่อยมาก เหมือนแม่ตามถ่ายรูปกินข้าวเลยอ่ะ ขอร้อง ตอนนี้นะคะเราก็คืออยู่ที่เมดคาเฟ่นะคะ ก็คืออยากมาตั้งนานแล้วแต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสมาเนอะเพราะฉะนั้นก็เลยจะลองสั่งดูแต่ว่าคือน่ารักมากแบบน่ารักมากจริงๆนะคะใช่แบบบริการดีมากจริงๆเขาก็จะแบบมีการแนะนำนะคะ ว่าแบบเอ้ยแบบถ่ายได้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่อยากให้เห็นแบบว่าหน้า maid เท่าไหร่แล้วก็แบบความรักษาความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะระวังให้ได้มากที่สุดนั่นเองก็เดี๋ยวเราจะให้ดูเมนูละกันนะคะ ว่าแบบมีอะไรบ้างคร่าวๆค่ะ ก็คือจะมีแบบเป็นพวกข้าวอย่างนี้ อันนี้คือเขาก็เป็นแบบเซตแนะนำเลยตั้งแต่เข้ามาเขาบอกว่าถ้าสั่งเป็นเซตเนี่ยมันก็จะแบบคุ้มกว่าใช่ไหมเราก็เลยจะสั่งเป็นเซตแทนแล้วแบบมันดูแบบเยอะมากฉันก็เดี๋ยวแบ่งกันกินแล้วกันค่ะ ซึ่งที่เขาบอกว่าเวลาจะสั่งเนี่ยจะเรียกน้อง maid ให้ทำแบบเนียนๆนะคะ ก็คือแบบอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแบบมาหาเราเองนะคะ ขอบคุณนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็คือสั่งอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเป็นชุดเขาเรียกว่าอะไรนะชุดเดบิวต์
เฮ้ยเรา
ใช่ปะ
ไม่ได้ฟังไม่ได้ฟัง
ใช่เขาบอกว่าเป็นชุดเดบิวต์คือมันเป็นเหมือนเป็นเซตของเขาเป็นข้าวเป็นน้ำแล้วก็เป็นของแถมนะคะ ซึ่งไอ้ของที่เอามาเอาเป็น
ค่ะ
wristband เพราะว่าตอนแรกจะเป็นที่คาดผมซึ่งเดียเป็นคนเลือกก็คือเอามาแกล้งแต่ว่าน่ารักมากจริงๆทุกคนเดี๋ยวของมาแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันค่ะแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยก็คือเขาก็มีเอาน้ำมาเสิร์ฟซึ่งเขาก็จะมีให้ทำท่ายังไงนะเฮ้ยจำไม่ได้ว่ะ กูก็ลืมไปกูจะส่งให้เฮ้ยจำไม่ได้เขาจะให้ทำท่าอะไรสักอย่างแล้วก็โมเอะมีดีนะคะ แต่ว่าเราเหลือข้าวอีกอันนึงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยให้ดูข้าวอีกรอบหนึ่งละกันเนาะ
โอ้ยกระต่ายขาดแล้ว ให้ทำท่าโอ้ยชิกุนะเดะแล้วก็ไอโกะไอโกะดีนะคะโอ้ยชิกุนะเดะไอโกะไอโกะ ของหนูหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เราจะทำการฆาตกรรมน้องหมีอ่ะสงสารนะแต่เราต้องกินแกนะเว้ย
มายุ
เพราะว่าเราจ่ายตังค์แล้วเราต้องกินแก ก็ตอนนี้นะคะ ก็กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนอะก็คือรู้สึกว่าโอเคมากเลยนะ เพราะว่าอาหารถามว่ามันอร่อยไหมอร่อยนะแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าว้าวอะไรขนาดนั้นเนาะ
แต่บริการเขาดี
แต่มันเหมือนแบบว่าค่าบริการอะไรเงี้ยซึ่งบริการดีมากน่ารักมากๆทุกคนเราแบบอยากแนะนำให้ลองมามากๆถือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยแหละเพราะว่าเราแบบไม่เคยมาอะไรแบบนี้คือเดินผ่านบ่อยมากเคยมาดูเมนูเขานะแต่ว่ายังไม่เคยแบบว่า เอ้ย เป็นยังไง แล้วแบบรู้สึกโอเคมากเลยไว้ครั้งหน้า อาจจะมาอีกงั้นเดี๋ยวเราจะไปอนิเมะกันเนาะเราเดี๋ยวไปซื้อของกันค่ะ
ไปลำฮิว
อ๋อลืมบอกไปว่าเรามีของมาให้ถือก่อนถือก่อนนี่เอาอันนี้มาให้ นี่อันนี้เป็น
เฮ้ย
glutamax เอาไว้ให้กินแบบมันจะทำให้ผิวเราดูแบบใสขึ้นขาวเนียนมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยอาจจะแบบออกไปข้างนอกบ้างเจอมลภาวะต่างๆไม่แบบผิวพอไม่สวยมันไม่มีความมั่นใจใช่ไหมเพราะงั้นก็เลยแบบเอาเนี้ยมาฝากให้ด้วยหนึ่งอันเองสามารถไปกินได้เลยฝากกันเดี๋ยวเราไปอนิเมะกันดีกว่าค่ะก็คือเมื่อกี้นะคะ
อะไรอ่ะ
ได้เข้าอนิเมะไปแต่ว่าข้างในอนิเมะเขาจะไม่ให้ถ่ายรูปเนาะก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วก็ไม่ได้ถ่ายรูปไปนั่นเองแต่ว่าซื้อออกมาข้างนอกนะคะ ด้วยความที่เพื่อนรู้ว่ามาก็เลยฝากซื้อกันค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ฝากสุ่มด้วยทั้งหมด2ซองเป็นของเชเอมก็คือฝากสุ่มตัวมันเป็นแบบป้ายแผ่นอะไรเงี้ยมันอยากได้แบบจิฟิยูมากแต่ว่ารอบก่อนที่สุ่มไปได้มิเซีย รอบนี้ก็เลยต้องมานั่งสุ่มใหม่ให้นะคะ แล้วก็มีสุ่มของอุ้มอันนึงก็คือเป็นอันนี้ ก็คือยอมไปทำเล็บมาเพื่อให้เข้ากับว่าการสุ่มน้องโดยเฉพาะเราจะมาแกะกันนะคะ
เฮ้ยขนาดนี้แล้วต้องมาแล้วล่ะ
เฮ้ยทำเล็บลายน้องเลยนะเว้ย จริงๆได้ใครก็ได้แต่ว่าอยากได้ลาบูดะกับจาคุไรมากเป็นที่สุด เพราะว่าเราขาดแค่โมจิบล็อกเนี้ยเราจะได้สองคนนี้ครบทุกบล็อกแล้วอ่ะ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
เห็นแค่ตัว
เอ๊ะ อ๋อพี่ฮิฟูมิแต่ว่าเราไม่ได้เมนเขาอ่ะเสียใจแต่ว่าฮิฟูมิขายได้เพราะฉะนั้นหาแลกค่ะ
เอาล่ะใครสนใจ
หาแลกค่ะ ถ้าสนใจแลกฮิฟูมิเป็นลาบูดะก็ทักมาได้นะคะ นี่อันนี้ก็คือเป็นของเชฟที่ฝากสุ่มมาก็มีจิฟุยุเอ็มอยากได้จิฟุยุมาก แต่ว่าเราอ่ะอยากให้เอ็มได้เปียอ่ะงั้นเราจะมาสุ่มให้เอ็มบอกว่าต้องสุ่มจนกว่าจะได้จิฟุยุอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่า เอมาแน่ชีเฟีย
ใครอ่ะ
ใครอ่ะใครอ่ะ
ใครอ่ะ
แง่ยังไม่มียังมีข้างในอีก
เฮ้ยใครอะไรวะ
หนึ่ง อะไรอ่ะสีฟ้า
เดี๋ยวอะไร เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ
สอง
เฮ้ยอะไรวะโอ้โห
ว้าวทำไมไม่ได้จิฟุยุแล้วอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ เริ่มเลย
อ่ะอันนี้ก็ได้จิฟุยุแล้วอ่ะเอมสบายใจไปหนึ่งเหลืออีกซองหนึ่ง สมมติว่าได้บาจิอ่ะ เอ็มมันมีบาจิแล้วปะ ไม่แน่ใจ อันนี้อีกอันหนึ่งมันก็จะได้แฝงจิฟุยุแต่มันเมนไมกี้ไง
อ๋อแต่อยากได้ซิฟิว
เออ มิซึยะปะไม่
เออหรือไมกี้วะ
สีส้ม สีส้มแบบมิซึยะ
เอาสีส้มเหรอเออเอาเห็นไหมเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรวะ
เอาไมกี้ กี้กับจิฟุยุ
อะไรวะทำไมมันทำตัวน่าหมั่นไส้อย่างเลย
ทำไมมันถึงได้แต่เมนอ่ะทำไมตอนเราสุ่มเราไม่เห็นได้เมนบ้าง เลยอะแล้วอุตส่าห์ทำเล็บเรียกโชคอะ เออเย่ก็ตอนนี้นะคะ ก็ได้ทำการซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วเนอะเดี๋ยวเราก็จะไปพารากอนเดี๋ยวเราไปพารากอนกันนะคะก็ไปในอินแล้วก็ไปซื้อของของเดียแล้วก็เดี๋ยวไปกลับบ้าน ก็คือไม่ได้ออกมาเที่ยวแบบนานมากนานๆทีมาเนอะแอบเสียดายที่เมดคาเฟ่ปิด อดกินน้ำเลยแล้วรอบนี้เป็นแบบของมาฮีโร่ด้วยไงเสียดายโอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่พารากอนนะคะ ก็คือเมื่อกี้ได้มีการแวะอีซูรี่แป๊บหนึ่งเพื่อไปซื้อมาสหน้ามานะแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อหนังสือให้เดียกันใช่ไหมแล้วก็เมื่อกี้คือนั่งแท็กซี่มาใช่ไหมแล้วลุงก็บ่นแบบว่าโกรธอะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็คือบ่นให้ฟังตลอดทั้งทาง
Inner แรงมาก
inner แรงถึงขั้นที่ว่าแบบนั่งกับเดียแล้วขำแห้งคือเขาก็แบบคือเขาถามว่าเขาแบบอยากคุยกับเด็กไหมเขาอาจจะอยากคุยกับเด็กแต่ว่าเขาใส่เต็มไปหน่อยอ่ะ <laughs> เขาบอกเขาโกรธอะไรสักอย่างเราก็เลยต้องแบบว่าอ๋อฮ่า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 ขำแห้งมากอ่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วมีอันนี้ที่ซื้อมาก็คือเป็นหนังสือเรียนนะคะ ส่วนเราก็คืออะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองเท่าไหร่แต่ว่าไม่เป็นไรก็นะคะเราก็จะปิดคลิปกันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็คือแบบว่าเหนื่อยมากเพราะตั้งแต่เที่ยงจนถึงแบบประมาณ6 โมงแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับกันนะคะ แต่ว่าก่อนกลับเลยเนี่ยอุ้มก็จะขอฝากตัวนี้ไว้หน่อยนะคะ ก็คือเป็น glutamax นั่นเองเนาะน้องก็คือจะมีทั้งหมด2ไซส์นั่นเองค่ะจะมีทั้งซองเล็กแล้วก็ซองใหญ่นะคะ ก็คือสามารถไปหาซื้อตามได้กินแล้วคือผิวจะขาวใสแล้วก็เนียนมากแน่นอนแบบแนะนำมากเลยนี่ก็คือให้เดียไปแล้วด้วยซองนึงเนาะก็คือเดี๋ยวเอาให้เดียไปกินเนาะก็คือไปเรียนแล้วกลับบ้านกันดีกว่าค่ะยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ค่ะส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวเราดูกันอีกทีหนึ่งนะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเป็นผู้นำทางมาเลยไม่ค่อยสนใจกล้องเท่าไหร่เพราะถ้าเราไม่ให้เดียจูงเราก็จะ
ไม่ให้เดียจูง
ไม่ให้เดียพาไปเราก็จะชนได้นะคะงั้นเอาเป็นว่าไปแล้วบ๊ายบายค่ะ